ประเทศญี่ปุ่น น้ำมันตัวนี้ทุกคนในญี่ปุ่นจะรู้จักในนามผมอานิรุตฮิโนกิ เพราะผมเป็นคนสกัดน้ำมันฮิโนกิได้เป็นไบโอออร์แกนิกคนเดียวของโลก นะครับทุกประเทศใช้แอนทรานอลแช่ เวลาจะไปใช้เอาไปแยกแอนทรานอลอีกทีหนึ่ง สารที่อยู่ในเนื้อไม้ร้อยสิบสามตัวทั่ว ทุกประเทศทำได้เหลือสามสิบเจ็ดตัวแต่บ้านไม้หอมทำได้เหลือร้อยสิบสามตัวเท่ากับเนื้อไม้จริงเป๊ะเลย เพราะของเราสกัดออกมาเป็นไบโอออร์แกนิกน้ำมันเทศทามือมีคุณภาพ มีความอ่อนโยนต่อผิว ลดอาการอักเสบของผิวได้ดี เพราะฉะนั้นเวลาเราน้ำมันตัวนี้ไปทำสบู่ สิว อักเสบแดงๆขอเจ็ดวันเจ็ดวันนี้พูดเผื่อไว้แล้วก็ด้วยซ้ำไป นะครับก้อนเดียว รับประกันผล นะครับรับประกันผลภายในก้อนเดียวอักเสบอยู่ขอเจ็ดวันนะครับฝ้ากระรอยเหี่ยวย่น ครึ่งกระปุกส่องกระจก
ทำไมมองฝั่งนี้ป้า
ครึ่งกระปุก ครึ่งกระปุกส่องกระจกแค่คำว่าไม่สบายใจ คำว่าประทับใจยังลึกไป เอาส่องกระจกแล้วไม่สบายใจกรุณาอย่าคนใช้ ให้ส่งคืนทางพัสดุเขียนเบอร์บัญชีใส่กล่องมาด้วย ผมจะไม่โทรถามเลยว่าคือเพราะสาเหตุอะไรเพราะที่นี่ยึดหลักคำหนึ่งของดีผู้ใช้ย่อมไม่คืน นามบัตรผมมีประโยชน์อยู่สองอย่าง สั่งใหม่กับส่งคืน ชัดเจนมากนะครับบอดี้โลชั่นแก้ผื่นคันกันยุงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แชมพูคันรังแคผมร่วง แต่อย่าใช้ครีมนวดถ้าจะใช้ครีมนวดกรุณาซื้อแชมพูในท้องตลาดถูกกว่าของบ้านไม้หอม หลายเท่า